ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ ลงทุนอะไรได้บ้างสำหรับมือใหม่ ทำไมถึงต้องลงทุน ถ้าคุณทำงานหนักทั้งชีวิต แต่ไม่เคยให้เงินทำงานแทนคุณเลย คุณอาจต้องทำงานไปจนวันสุดท้าย หลายคนเข้าใจว่าการเก็บเงินคือความมั่นคง แต่ในความจริง เงินที่อยู่เฉยๆ มักจะถูกเงินเฟ้อ ค่อยๆ กัดกินมูลค่าไปทุกปี เพราะฉะนั้นการลงทุนจึงไม่ใช่เรื่องของคนรวยอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่อยากมีอนาคตทางการเงินที่มั่นคง เรามาดูความเข้าใจพื้นฐานก่อนที่จะลงทุน ก่อนที่จะเริ่มลงทุน เราต้องเข้าใจก่อนว่า การลงทุนคือการเอาเงินของเราไปทำงาน เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมในอนาคต แต่ทุกการลงทุนมีทั้งผลตอบแทนและความเสี่ยงเสมอ มือใหม่ต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน 1. เป้าหมายทางการเงินคืออะไร 2. ยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน 3. เงินที่ใช้ลงทุนเป็นเงินเย็นหรือเงินจำเป็น เมื่อเข้าใจ 3 ข้อนี้แล้ว เราจะรู้ว่าควรเริ่มจากการลงทุนแบบไหน ยกตัวอย่างประเภทการลงทุนสำหรับมือใหม่ 1. ฝากออมทรัพย์ ฝากประจำ เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นมากที่สุด ความเสี่ยงต่ำ แต่ผลตอบแทนก็น้อย 1-2%ต่อปี ใช้สำหรับเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน ข้อดี ปลอดภัย ไม่ต้องใช้ความรู้ ข้อเสีย ดอกเบี้ยต่ำกว่าเงินเฟ้อ 2. กองทุนรวม Mutual Fund ให้ผู้จัดการมืออาชีพบริหารเงินแทนเรา มีหลายประเภท เช่น กองทุนหุ้น ตราสารหนี้ กองทุนรวมผสม เป็นต้น มือใหม่สามารถเริ่มจากกองทุนรวมตราสารหนี้ หรือกองทุนรวมผสม ข้อดี ลงทุนง่าย เริ่มได้หลักร้อย ข้อเสีย ต้องศึกษาเรื่องค่าธรรมเนียมและความเสี่ยงแต่ละประเภท 3. หุ้น สต็อก เป็นการซื้อส่วนหนึ่งของธุรกิจ หากธุรกิจเติบโต ราคาหุ้นก็จะขึ้น และมีเงินปันผล ข้อดี ผลตอบแทนระยะยาวสูง ข้อเสีย ความเสี่ยงสูง ต้องใช้ความรู้และติดตามข่าวสาร 4. กองทุน ETF เป็นการลงทุนในดัชนีตลาดหุ้น เช่น SET50 หรือ S&P 50 เหมาะกับคนที่อยากลงทุนหุ้น แต่ไม่อยากเลือกเอง ข้อดี กระจายความเสี่ยงอัตโนมัติ ค่าธรรมเนียมต่ำ ข้อเสีย มูลค่าผันผวนตามตลาด 5. ทองคำหรือสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ใช้กระจายความเสี่ยงไม่ให้พอร์ตผันผวนมากเกินไป ข้อดี ปลอดภัยในภาวะเศรษฐกิจไม่แน่นอน ข้อเสียไม่สร้างกระแสเงินสด 6. สินทรัพย์ดิจิทัล คริปโต บิตคอยน์เป็นการลงทุนยุคใหม่ที่มีโอกาสสูงแต่เสี่ยงมาก ต้องศึกษาเทคโนโลยีและต้องเข้าใจความผันผวนก่อน ข้อดี มีศักยภาพเติบโตสูงในอนาคต ข้อเสีย ความเสี่ยงสูงและราคาแกว่งแรง วิธีเริ่มลงทุนอย่างปลอดภัย 1. เริ่มจากใช้เงินเย็นในการลงทุน อย่าใช้เงินที่ต้องใช้ในระยะสั้นมาลงทุน 2. ใช้หลัก DCA ลงทุนเท่ากันทุกเดือน ไม่ต้องพยายามจับจังหวะตลาด 3. กระจายความเสี่ยง อย่าทุ่มทั้งหมดในสินทรัพย์เดียว ควรกระจายความเสี่ยง 4. ศึกษาและเรียนรู้ต่อเนื่อง การลงทุนไม่ใช่เกมเสี่ยงโชค แต่คือเกมแห่งความรู้ การลงทุนไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเงินก้อนใหญ่ แต่ต้องเริ่มจากความเข้าใจและความตั้งใจ เริ่มต้นวันนี้ด้วยสินทรัพย์ที่คุณเข้าใจ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การลงทุนแล้วขาดทุน แต่คือไม่กล้าเริ่มลงทุนเลย ลงทุนอย่างมีสติ ศึกษาอย่างต่อเนื่อง แล้วปล่อยให้เวลาเป็นเพื่อนของคุณ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ